เตรียมผ่าตัดนะครับ เดี๋ยวขอมีดด้วยครับผม
เดี๋ยวค่ะ
ยังไม่พร้อมค่ะ
ทุกอย่างดูเหมือนว่าจะพร้อมสำหรับการผ่าตัด แต่สงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงยังไม่เริ่มผ่าตัดกัน นั่นก็เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการ check list นั่นเองครับ แล้ว check list ทำไมถึงมีความสำคัญกันนักหนา เพราะว่าการ check list ก่อนผ่าตัด จะได้ช่วยทำให้ทีมผ่าตัดของเราได้มีโอกาสสื่อสารพูดคุยกัน และเป็นการทบทวนความพร้อมก่อนลงมือผ่าตัดจริงครับ การ check list มี 3 ขั้นตอนหลักครับ ขั้นที่ 1 ก่อนผ่าตัด เราจะทำการถามยืนยันชื่อผู้ป่วย ตำแหน่งที่จะผ่าตัด และเช็คใบยินยอมของผู้ป่วย ก่อนลงมีดผ่าตัด จะมีการขานชื่อและหน้าที่ของทีมผ่าตัดทุกคน ตรวจสอบความพร้อมของเครื่องมือผ่าตัด หลังจากผ่าตัดเสร็จทำการตรวจเช็คความเรียบร้อย เช็คการตรวจชิ้นเนื้อ และสรุปการผ่าตัด เชื่อไหมครับว่าเรื่องเล็กๆ เหล่านี้ที่หลายคนอาจจะมองข้าม อาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดความผิดพลาดในระหว่างผ่าตัด ครับ องค์การอนามัยโลกเล็งเห็นความสำคัญเรื่องนี้มากเลยครับ เลยนำกระบวนการ check list ที่ถูกต้องเป็นต้นแบบ มานำเสนอเราลองไปชมเหตุการณ์กันนะครับ
อาจารย์คะ sign in ก่อนเริ่มลงยาสลบนะคะ
สวัสดีครับ
อาจารย์วิรัตเป็นวิสัญญีแพทย์และคุณมยุเรศเป็นพยาบาลนะคะ ขออนุญาตตรวจสอบความถูกต้องนะคะ
ครับ
คนไข้ชื่อนามสกุลอะไรนะคะ
ผมชื่อนายแจ้งบุญมากครับ
ค่ะนายแจ้งบุญมากนะคะ
ถูกต้องนะคะ
ถูกต้องค่ะ
วันนี้คุณแจ้งบุญมากมาผ่าตัดอะไรคะ
มาผ่าตัดไส้เลื่อนด้านซ้ายครับ
ด้านซ้ายนะคะ
ขออนุญาตดูตำแหน่ง
ขออนุญาตดูตำแหน่งว่าถูกต้องตรงกันไหมนะคะ
ครับ
ไส้เลื่อนข้างซ้ายถูกต้องนะคะค่ะ
ค่ะทำเอาอีกครั้งหนึ่งก่อนลงมีดนะคะอาจารย์
ครับผม
พยาบาลรอบนอกชื่อมยุเรศลีลาวรวุฒิค่ะ พยาบาลส่งเครื่องมือค่ะ
วิลาวันจอมทองค่ะ
สัญญาแพทย์ค่ะ
บุรพัฒน์ครับผม
วิสัญญีแพทย์ค่ะ
วิรัตวสิงห์วงศ์ครับ
แพทย์ผู้ช่วยผ่าตัดค่ะ
ธีรนุชบุญวัฒนาพงศ์ค่ะ
ค่ะ เครื่องมือผ่าตัดและอุปกรณ์ต่างๆปลอดเชื้อพร้อมสำหรับการผ่าตัดไหมคะ
พร้อมค่ะ
ค่ะ อาจารย์วิรัตคะผู้ป่วยรายนี้มีอะไรที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ผู้ป่วยมี bradycardia ครับผม แต่ว่า blood pressure อยู่ในเกณฑ์ปกติ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงดี status วัดคงไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ
ค่ะ อาจารย์บุรพัฒน์คะ วิกฤตต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นตลอดการผ่าตัดมีอะไรบ้างไหมคะที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ
ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับผ่าตัดไส้เลื่อนข้างซ้ายตรงไปตรงมาครับผม
ค่ะตำแหน่งที่จะลงมีดค่ะอาจารย์
ขาหนีบข้างซ้ายครับผม
เวลาผ่าตัดประมาณค่ะ
ประมาณ 45 นาทีครับ
Estimate blood loss ค่ะ
มินิมอลครับผม
พร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มลงมีดผ่าตัดกันนะครับขอมีดครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ โอเคครับผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
Sign out กันนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ หัตถการที่ทำสำหรับผู้ป่วยรายนี้ค่ะอาจารย์
Left groin hernia repair ครับ
ผลการตรวจนับ swab และก็เครื่องมือโอเคไหมคะพี่วัน
ครบค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะ ผู้ป่วยรายนี้มีชิ้นเนื้อที่ต้องส่งตรวจไหมคะ
ไม่มีครับผม
ค่ะ อาจารย์วิรัตคะ estimate blood loss ประมาณเท่าไหร่คะ
10 ซีซีครับ
ค่ะอาจารย์คะมีอะไรที่ต้องส่งต่อผู้ป่วยรายนี้เรื่องการดูแลที่ห้องพักฟื้นบ้างไหมคะ
ก็ vital sign stable ครับ ก็มีเรื่อง bradycardia ก็เหมือนเดิมเท่าเดิมครับผม
โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ sign out เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับพี่เล่เพียงแค่นี้ก็อาจจะลดโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นต่อผู้ป่วย
ขอบคุณค่ะ
ช่วยให้ทั้งแพทย์และทีมผ่าตัด สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ checklist ทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยนะครับ